สบายดีพี่น้องสบายดีซีทุกท่านสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดีเบิดทุกหม่อง ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพอๆกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพอๆกันยามเช้าจ้า เปิดออกมาก็เห็นป่าเห็นดงเนาะพี่น้องเอ้ยคนอื่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำข้าวเฮายังบ่ทันได้สุก ยายพาลุยป่าลุย ดงเลยพี่น้องเอ้ย แต่เช้า ปลุกแต่เช้า มึงบ่ไปบ่ว่าซั่น ไปไสไปหาหน่อไม้หาขุดมันว่าซั่น ไปไปไป เรามั่งแท้ๆเรา ไวแท้ๆได้ยาย หากี่ศอกกี่ซี่หา หันหานี่ เราไม่สิอยู่แต่ละมื้อนะ <coughs> มื้อหนึ่งเราต้องมีหาทางไป บ่ไป บ่ไปแนวหนึ่งแล้วก็หาแนวหนึ่ง ให้พักผ่อนแล้วก็บ่ได้ชูพักผ่อนพักผ่อน ดอกละละหน่อย มาสองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยัง จักสิได้หน่อไม้หรือสิได้อัน มัน ที่แน่ๆนะก็สิได้มันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สองแม่ลูก หาหน่อไม้ซะก่อนล่ะ จักสิมาขุดมัน เนี่ยป่ามันกระถูกหกจ้ะ ถือถูกปูดยุงมานำได้หมดนี่ เป็นอะไร เอาเต็มที่โลดว่ะ เอาถูกปูดยุงมานำ กินโพดกินโพเฮ้ย กินหลอกก็อึดอึด ไปพี่น้องไปหาหน่อไม้ซะก่อน จังมาเบิ่งมันหอดปลาหน่อไม้แล้วพี่น้อง
ไม่ยอมใหม่
เห็นแนงแล้วได้พี่น้องเอ้ย เออแนงตะเทิงตะลุ่มมีวัดไหมเอ้ย แต่ตาก็มีแต่อุปกรณ์ ช่วงนี้มีแต่แนงมันออกพี่น้อง กระตาเอานะ มีแต่อุปกรณ์ เบิ่งหน่อไม้เนาะพี่น้อง แนงมันบ่แม่หน้าต้นนั้นคือว่าฮักเอาแนงมันนะ เอ้ยต้นนั้น
ไม่ใช่
หาได้ตัวสูงๆหักเอาเบาะมัน น้ำบนน่ะนะ บ่ได้สูงเท่าใด พี่น้องแนงมันจะออก แนง น้ำหมอกพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกตกเลยเนื้อแนงน้ำไม้ออก ปัดโทพี่น้องปีนโอ้ โอ้ เบิ้งสิขึ้นเอาอ่ะสัตว์โอ้ อยู่เทิงก็ละไม้ ปัดโท แนงลายอีดีแม่ เฮาสิขึ้นเอาขึ้น เห็นบ่ คันบ่เห็นแล้วลงมาเฮาสิขึ้นโอ้ป้าโทโอ้ถิ่มออกมาออกมา เนี่ย ป้าแต่สัตว์ปวดปวดออกมาโอ้ ป้าแนงลายอีหลีแม่คือเทิงเนาะ โอ้ ป้าพี่น้องออกดอกแดง นั่นน่ะนะ ไม้นะ นี่ เป็นยอด ตัวบริหารกันนี่ หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามธรรมชาติ เอาทีละแหนงพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็ดี มันบ่หลาย มันจะแหนงน้อยๆครับ เป็นยอดใหญ่เลย ยอดทำไม โอ้ย ไม่ติดตา เห็นหน่อไม้สองสามยอด บ่เห็นบ่นี่นี่เสาะขึ้นมาเห็นน่ะนี่หน่อไม้นี่ นี่นี่นะเออ พี่จะเทิงกับแม่นี่นี่นี่กับแม่น เอออันนั้นน่ะ โอ้ยทับหน่อยใช่เด้ พี่จะเทิงพี่ เอามาเสียมนะ พี่น้อง จะมาหลายแต่นี่นะ คนบ่ได้หาพี่น้อง ยายไปหาจะไปทางไหนเลย นี่นะนี่ น้ำไม้บงพี่น้องเอ้ยนี่นะ สะอ้อนดิพี่น้องโอ้ว้าว ตั้งสงบสงบอยู่ท่านี่ นี่พี่น้อง นี่น้ำไม้บงนี่ แหนง เอาคอเดียวได้บักลายนี่พี่น้องเอ้ย มันจะทำไมบง จะทำไมบงนะพี่น้อง ไม่ สม พี่น้องตัวนี้ก็สงบอยู่นี่ เอาไปบง เดี๋ยวเขาเสียแหนงมันบัดนี้ ป๊าดแหนงลายอีดีพี่น้องคอเดียวนี่ อืมเต็มกระตา เต็มกระตาเลยได้พี่น้อง โอ้ข้างนะคะ สับลาบอยู่ นี่สับลาบจ้ะพี่น้องเอ้ย หัก หักแล้วก็หักเอาบ้องมันบัดนี้ เห็นได้ไหม เอาน้ำมันก่อน ป้าดยายหอมหน่อไม้ หน่อไม้ไหล เมื่อได้เอาเอาคอเดียวนี่นะ วิ่งจุกหกสิงเงกอยู่
พอแกงก็เมื่อแล้ว
เพราะว่าจะไปบ่งเจ้าหาหาขักแล้ว ป้าพี่น้อง หน่อไม้ จุนพูนอยู่บ้านนี่ อันสอบเอา แล้วพอแกงแล้วก็สิไปขุดมันต่อบ้าน พอแกงแล้วได้พี่น้อง เอาในนี่ก็ จงกชงเงกอยู่ สมากระดอ คนมาหานะแม่
เขาหาพอแกงเขาก็เมื่อ
สิไปขุดมันต่อไป สอบเอาซะก่อน หลังจากขึ้นจาก ป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาขุดมันต่อ
สบายดีพี่น้อง
ขุดมัน มามามันไกลเด้ มันไกลก็เลยเอาไปทุกอย่าง รุ่นพี่น้องสิได้หรือบ่หาเขามาขุดก่อนเลยเด้วาน เห็นแล้วแม่ อ้าวเห็นไวเลย เอาบ่เป็นซับมันบ่นี่
หักมั่ง
เออได้บางเสียมเจ้าน้ำมันได้น่ะในหลุมน่ะ
หักมั่ง
เออในหลุมเสียมจ้ะน่ะ
อืม
มันได้ ไข่ดอกของใหม่มันก็อ่อน มันหัวเนาะอ้ายอีแม่ซับเนี่ยเขายังว่ามันนะมัน เออมันน่ะนะเอามา
มันหัวเก่าบ่เอาก็ยากไปนะ
หัวเก่าบ่เอาไว้ผมมาแหละ ได้ขึ้นมาเลยพี่น้องหัวบ่ใหญ่แต่หัวงามงาม
หัวบนใหญ่ไปแล้วพี่น้อง
เอาขี้ดินออก นี่อะไรพี่น้อง หัวมันบักไง พี่น้อง หลังจากเฮานั่งตายายขุดมัน ปอกหน่อไม้จนแล้ว <laughs> พอแกงกูดีเราเอามือแต่ก็พอดี แกงเลย มันก็ยังได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้บ่หลายใส่กระสอบ หัวอาหาร ยายยังอยู่ในกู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  จึงมาต้มหวานพี่น้อง ต้มหวานกิน โอเคพี่น้องว่าสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
เนาะเขาบอกเชื่อฟัง
สิไปหาลง ไปหาเบิ่งเครือมันให้ยายกับพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันใหม่จ้า